สวรรค์นกแเนาะพ้อนายินปงอยู่ทางฟังคำคนกำลังลายตอนนี้เอมัหดลายพี่น้องหมดสู้พูสสดสูนตอนนี้เราสอนอยู่บ้าน,นัางสวรรค์ เมี่ยไซบูรีควงวนนสกอหวานดัเดทเหรอทีนี้สิไปทางบ้านต้นแหนมาละแต่ก็เมื่อนนี้สิมาอัพเดเบังน้ำท่วมอยู่ทางฝาสวรวันเนาะอ่าทงไฮทงหน้าท่วมมดแล้วตอนนี้เราน้ำยังวนลงไง,ไง่ายๆนะเมื่อนนี้เป็นวันที่สี่กันยาแล้วเนาะอายุเข้าตั้งแต่วันที่สามสิบสามสิบเอ็ดสิงหาหรือว่าเดือนแปด หาก,กันเริ่มลงน้อยเดียวทางหน้ายังเป็นทะเลสาบอยู่ทวบโดนทน่าด,ด้วยนอสีหาหมื่อละ บ้านดางสวรรดอยูโคงหันขามครับน่าจะนี่แหละกับบ้านด้างทา่ายังเซบางไฟแขวงขมวนนี่เป็นเส้นทางจากบ้านด้างสวรรค์เรียบแคมเซฟังไฟไปฮอนบ้านต้นแหนบ้านเบิร์นออ น้ำเซโดวยวยังสูงอยูเ่นเบอรนี่นหัวหมดละในคือบา้าน้างสวรรค์น,นอกอีกคุ้มหนึง่งมีสองคุ้มสามคุ้มหมดเลยพี่น้องบ้านเดียว นะ้ำก็เริ่มลงแล้วตอนนี้เนาะเดี๋ยวว่ากันยังลอยอยู่วัดงานบูญทรงเฮือบ้านต้นแหนแล้วพี่นอ้องเป็นบรรยากาศภายในวัดเนาะศรทรงเฮือนาะจะแล้วหละป่านเนี้ยาสอนมาคำพูดเนาะไปดีตามเบมิ้งแคมเซอบังไฟเนาะ đua nhang bao nhiêu năm rồi bao nhang xuồng vô p/nhan จริงประเภทที่สองสีพายรอผลการตัดสินจากกระดรษประการขอประกาศเตือเชื่อเธอบ้านในหูเรียกว่าหาดกเมียงเจ้าเฮือเฮือเฮือพงสายคำคุ้มเหนือเข่าเซฟไซอันดับที่สองได้แก่เชือสิงสองพังเก้าเก้าเจริญเป็นเชือคุ้มตา ทองสีงสพายซิงกนไปแล้วเนาะซิงรางวัล3ล้านกีดประมาณ4ี่พันกว่าบาทโอเคสามสิบีพายองแก้วปลากับเพชรสายทอง ส no. ิ่งที่สามวงแก้วฟ้ากัมเทพสายน้องสามสาย จะบ้านนาได้เนาะต้นแหนมาเจ้าภาพยังอีกรอบหนึ่งรอบซิงค์ชนะเลิศนอนบ้านเนี่ย โคซิงออกมาเนาะซิงที่หนึ่งของเพจสามสิบห้ี่พายเพนสดหกล้านกีบกบเสาวขมมนจากบันยัาคำเมืองหนองบกเมืองเซมังไฟเนาะจวกเือคอนทออิงโป่งจากบ้านห้าชาสุงอกมาแล้วูคซิงสนลาเลิศที่นหนึ่งเนาะจนมืดเมยเนะจ้าหัวเห็นละ สาวขบวนจากบัานยงางคำเมืองเซีังไปรับพรอายิปงจากบ้านหาดรายสูงเมืองไซบุรีแขวงสวัสดาเกตเนาะผสมกองกเชียรยังเต็มฟังตอนเนาะ างสวรรดิ์นักแคทเนาะพอนพายินปงอยู่ทางฟังขมวนอ่ะตอนนี้สาวขมวนแซงอ่ะผุกกี้สู้สิดูยบ่เห็นพี่น้องเลยเอาสาวขมวนสาวขมวนเข้าซิเอ่อเข้าเซนซ้ายไปเนาะสาวขมวนสาวขมวนสาวขมวนเน่ย

ขโมนได้ที่หนึ่งพี่น้องสนามบ้านทอนแหนเงยเงยที่สองพร้อมพาอินโปงจากบ้านหาซ้ายสูงเมืองไซบุรีหาวซอยนาเกตน่ะเรือสาวขโมยเนาะเนยย่อตัวให้เนยจัดสถานมืดพี่น้องเลยอ่าเถอะเมื่อบรรยากาศรพนักงานยังเนียงเนาะยังมีการขายเครื่องขายสินค้าแล้วก็มีวงดนตรีนุ่มแสงเดือนจากุล่ะ ทางเมืองสองคอนแบบว่าเพิ่นมาให้ความบานเทิงความมว่งสื่นอรือว่าเมืองไส่ผู้ทองแบบ่ป็นใจแล้วก็วงดนตรีนุ่มแสงเดือนเนาะวงใหญ่วงดังแล้วตู้วอเทคกจากประเทศไทยทั้งหมด สินมแสงเดือนจะจัดให้จดให้จัดให้บ่ได้บ่สิจังาัรวมกันมอุ้ยคุยอยู่ในล่ะบัดน้ล่ะเนาะจาเิเพิ่นมันเฮาโดยเฉพาะเลยโดยสพค่านเสวัสดีสสใหม่เฮาอีกทีกันแล้วกันเนาะอยู่กับทีมงานนุ่มแสงเดือนวเป็นพมันถึงให้ทุกทุกท่านกลายๆบ่สิทั้งง่ายทั้งซ้ายเฮานําแน่คนจําลัหลายตอนนี้เนาะแต่ได้พูได้บ่ทันบ่ฮวดบ่ถึงมาเด้อน้อง เมื่อกี้บอกว่าเอาเด็กคับนีรกระโดดเล็กเอายาวๆไปเลยผู้ใด้พังสายดีเจจะเป็นทีมงานคอนเสิร์ตแห่งอลไรกันเนาะแต่ว่าส่วนนี้เป็นส่วนบรรยากาศของดนตรีสดทีมทีมงานคอนเสทร์ตแหันบรรยากาศนี้ยุ้จอพี่น้องยุ้จอแน่ยแหละกืดทีมนับเลยจั้วจะเลยเก็บไปได้เงี้ยหนังอย่าขอกันไปก่ันก็เลยเจ้าสวยขยี้ใจบวชแทนด้กลับบ้านกับซองข่าวฟ้าจะนีกึน ขันเอาเมื่อ <ateg> บ <ia> ้างเออเงินรางวัลลงขันกันจนนี่แหละมันจบกันจนนี่จะค่อยมากันอีกทีกันแล้วกันเนาะสองนี้ทั้งอาจารย์ดนตรีมาเรียมเรียนพกมาเทินกันอีกทีกันแล้วกันทีมย์แค่ทวงเรียนพกหละเนาะผมว่าจิ๊กขยี้ใจคขยี้ขยี่้ขยี้ใจพี่นเข้าไปเละเป็นจังไรประธานหอนประธานบอสประธานมวลมาจัดไต่เราเนี่ยโอเคอัพดนตรีของทีมย์แกนนมสินจะให้พี่ให้พี่พนท์ให้อีกทีกันแล้วกันเนี่ Yeah, and that. เาายยี่ยวไลยเนาะพี่น้องอเป็นคลิปาพรรยากาศน้องงานผู้ชเพือนบ้านต้นแหนเมืองไซบุรีแขวงสอว์นโอเคเนาเนะมาฮอนีบาซอนอโอปิดชิปนีไว้ซ้ำนี้ก่อนชิปหน้าพบกันใหม่เด้อพี่น้องสบายดี